สำหรับกลุ่มผู้ซื้อหลักในงาน วิฟ เอเชีย นะคะ แน่นอนที่สุดเลยก็คือต้องเป็นจากเอเชีย ก็คือทางแถบอาเซียนบ้านเรานะคะ แล้วก็เอเชียแปซิฟิกทั้งหมด แล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ซื้อจากแอฟริกาที่เราได้ทำตลาดมาแล้วนะคะ ก็จะมีกลุ่มผู้ซื้อมาซื้อเทคโนโลยีสินค้ากลับไป นอกจากนี้กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตล-เปิดตลาดที่ตะวันออกกลางนะคะ อย่างที่ทราบกันว่าเราอ่ะได้ไปจัดงาน วิฟ Middle East ที่กรุงอาบูดาบีมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ งานนี้ประสบความสำเร็จมาก ได้ผู้ซื้อมาชมงานกว่า เจ็ดพัน คน เพราะฉะนั้นผู้ซื้อเหล่านี้เราก็จะคัดเลือกผู้ซื้อคุณภาพ เราก็เชิญมาชมงาน วิฟ เอเชีย สำหรับในปีนี้นะคะ จะเป็นปีแรกที่เรามีการเก็บค่าลงทะเบียน ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาลงทะเบียนที่หน้างานนะคะ ในจำนวน ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ ทั้งนี้เรามีเหตุผลหลัก สาม ประการในการที่เราจะเก็บค่าลงทะเบียน เหตุผลแรกก็คือถ้าทุกท่านมาลงทะเบียนหน้างานเนี่ยคิวจะยาวมาก แล้วก็จะทำให้ท่านไม่สามารถเจรจาธุรกิจได้อย่างสะดวก ท่านจะเสียเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไปแล้วสำหรับการลงทะเบียน อย่างที่สองก็คือ ทุกครั้งที่เราได้ข้อมูลจากลูกค้าที่ลงทะเบียนหน้างาน มักจะเป็นข้อ- ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน เราก็อยากให้ลูกค้ามีการสร้างประวัติของตัวเอง กรอกว่าเอ่อลูกค้าทำงานเกี่ยวกับที่ไหน เราต้องการชมงานเพื่ออะไรจริงๆ แล้วเราจะได้นำข้อมูลพวกนี้ค่ะมาปรับปรุงงานสำหรับครั้งหน้าได้ สำหรับอย่างที่สามคือจะเป็นครั้งแรกที่งาน วิฟ เอเชีย เนี่ยอยากจะทำ ซี เอส อาร์ กลับไปให้กับเด็กๆในเมืองไทยอะค่ะ คือเราจะนำไปมอบทุนการศึกษาให้เด็ก แล้วเราก็มีคำถามจากลูกค้าว่าทำไมเราทำงานที่เกี่ยวกับธุรกิจปศุสัตว์ ทำไมเราไม่เอาเงินไปช่วยเหลือสัตว์โดยตรง แต่คือเรามองว่าเด็กยังไงก็คือเป็นอนาคตที่จะต้องมาทำงานในวงการพวกนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นเราอยากสนับสนุนเด็กตั้งแต่แรกมากกว่า ทีนี้นะคะ ลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ วี ดอท เน็ต ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อะค่ะ ก็คือ สาม เดือนก่อนหน้างาน แล้วก็ไม่ต้องตกใจถ้าสมมติว่าใกล้งานแล้วเนี่ยเพิ่งจะมานึกได้ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียน ระบบลงทะเบียนออนไลน์ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาเวลา หกโมงเย็นตอนที่งานปิด เปิดตลอดเวลาค่ะ